สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องโรคเมล็ดด่างในนาข้าว ซึ่งพบมากในพื้นที่นาชลประทานภาคกลาง ภาคตะวันตก ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และก็ภาคใต้นะครับ ซึ่งโรคเมล็ดด่าง อันนี้เกิดจากเชื้อราทั้งหกชนิดนะครับ ก็จะมี หนึ่ง คาวูลาเรีย สอง เคอร์คอสโปรา อันนี้ก็เป็นโรคใบขีดสีน้ำตาลนะครับ สาเหตุ สาม ไบโพลาริส อันนี้เป็นใบจุดสีน้ำตาล เป็นเชื้อรา สี่ ฟูซิเซียม ห้า ไตรโคคอนิส หก ซาโลลาเดียม อันนี้ก็เกิดจากโรคกาบใบเน่านะครับ ซึ่งเชื้อราทั้งหกชนิดนี้ก็เป็นเหตุเป็นสาเหตุให้เกี่ยวกับพวกโรคใบจุดใบด่างกาบใบเน่าทำให้เกิดเชื้อรา ซึ่งเป็นสาเหตุให้โรคให้เกิดโรคเมล็ดด่างในนาข้าวในเมล็ดข้าวนะครับ ซึ่งก็จะเข้าทำลายข้าวระยะต่างๆตั้งแต่ระยะก่อนออกรวง จนกระทั่งถึงระยะติดเมล็ดนะครับ ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายต่อผลผลิตข้าวเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในด้านคุณภาพ เช่นข้าวที่ข้าวที่จะนำไปจำหน่ายจะมีปัญหาเรื่องของความสะอาด นอกจากนี้ถ้าจะนำข้าวเหล่านี้มาทำพันธุ์ก็จะทำให้เกิดปัญหาเมล็ดเน่า หรือกล้าข้าวเป็นโรคได้นะครับ นี่ครับ ลักษณะอาการก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เมล็ดด่างข้าวจะลีบ เมล็ดข้าวจะลีบแล้วก็เป็นจุดสีน้ำตาล เป็นเชื้อราอันนี้เป็นภาพ ลักษณะก็จะเป็นจุดสีน้ำตาลไปปลาย มันก็จะลีบ เมล็ดข้าวก็จะลีบ ซึ่งเกิดจากเชื้อราทั้งหกชนิดที่กล่าวข้างต้นมา ซึ่งเป็นสาเหตุ ให้เป็นโรคใบจุดใบด่าง เราจะมาดูการแพร่ระบาดของโรคนะครับ เชื้อราเนี่ยสามารถแพร่แพร่กระจายไปกับลมและฝนนะครับ หรือติดไปกับเมล็ด ซึ่งการระบาดจะสัมพันธ์กับโรคของต้นข้าวในระยะก่อนออกรวงนะครับ ก็อย่างที่พูดนะครับ เช่นโรคใบจุดสีน้ำตาล โรคใบขีดสีน้ำตาล หรือโรคใบไหม้ นอกจากนี้ จะพบช่วงข้าวออกรวงในสภาพอากาศอุณหภูมิหนาวเย็น ก็อาจจะต่ำกว่า ยี่สิบ องศานะครับ ทำให้รวงข้าวยืดออกไม่สุด เมื่อสภาพอากาศมีอุณหภูมิสูงขึ้น ก็จะทำให้ข้าวเป็นโรคเมล็ดด่างได้นะครับ ก็ลักษณะอาการก็จะเป็นแผล เป็นจุดสีน้ำตาล หรือสีดำที่เมล็ดบนรวงข้าวนะครับ บางส่วนก็จะมีลายสีน้ำตาลดำ และบางพวกก็จะมีสีเทาปนชมพู ทั้งนี้เพราะมีเชื้อราหลายชนิดที่สามารถเข้าทำลายและทำให้เกิดอาการต่างๆกันไปนะครับ การเข้าทำลายของเชื้อรามักจะเกิดในช่วงดอกข้าวเริ่มโผล่ กาบพุ่มกาบพุ่มรวงจนถึงระยะเมล็ดข้าวเริ่มเป็นน้ำนม ก็ระยะข้าวออกรวงแล้วนะครับ ระยะข้าวเป็นน้ำนม อาการเมล็ดต่างๆก็จะกดก็จะปรากฏเด่นชัดอย่างที่ภาพอย่างในภาพนะครับ จนถึงกระทั่งระยะเก็บเกี่ยวนะครับผม ซึ่งการป้องกันกำจัดก็ควรเฝ้าระวังการเกิดโรคถ้าปลูกข้าวพันธุ์ที่อ่อนแอต่อโรคนี้ เช่น สุพรรณบุรี หกสิบ สุพรรณบุรี เก้าสิบ พิษณุโลก สอง และข้าวเจ้าหอมคลองหนึ่ง ก็จะอ่อนแอต่อโรคนี้นะครับ เมล็ดพันธุ์ที่ใช้ปลูกควรคัดเลือกจากแปลงที่ไม่เป็นโรคนะครับ แล้วก็คลุกเมล็ดพันธุ์ด้วยสารป้องกันกำจัดเชื้อรา เช่น คาร์เบนดาซิม หรือเมนโคเซปในอัตรา สาม กรัม ต่อเมล็ดพันธุ์ หนึ่ง กิโลนะครับ และและในระยะที่ข้าวตั้งท้องใกล้ออกรวงเมื่อพบอาการใบจุดสีน้ำตาลที่ใบธง ใบขีดสีน้ำตาลหรือโรคกาบใบเน่า ถ้ามีฝนตกชุกควรทำการพ่นสารป้องกันเชื้อรานะครับ คือพ่นตั้งแต่ต้นเลย เช่น โพพิโคนาโซ บวกไดฟิไดฟีโนโคนาโซ หรือโพพิโคนาโซ บวกไพคอลาดตามที่อัตราในฉลากที่เขาระบุไว้นะครับก่อนนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวก็จะอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ ผิดพลาดการใดก็ขออภัยครับ ครับ ขอบคุณครับ